สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ทุกคน วันนี้นะคะพบกับคุณครูขนมจีนนะคะ สอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูขนมจีนก็จะมาให้ความรู้นะคะ ในเรื่องของการเขียนสะกดคำนะคะ หรือว่าการอ่านสะกดคำนั่นเองนะะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ การสะกดคำนะคะ เด็กๆดูนะ การสะกดคำคือการเขียนนะคะ หรือบอกพยัญชนะ สระนะคะ ตัวสะกดนะคะ ถ้ามีและวรรณยุกต์นะคะ ที่ประกอบกันเป็นคำ โดยจะแบ่งเป็นสองลักษณะคือนะคะหนึ่ง การสะกดคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ การสะกดคำที่ไม่มีตัวสะกดอย่างเช่นคำว่า ดีใจนะคะ ดีใจสะกดว่าดออีดีจอไอใจนะคะ ต่อมาคำว่ากาน้ำนะคะ กาน้ำสะกดว่ากออากานะคะ นออำนำนำไม่โทน้ำนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะคำว่าบะหมี่นะคะคำว่าตะกร้านะคะ ป่าไม้นะคะ เด็กๆก็จะเห็นว่าเวลาเราอ่านสะกดคำนะคะ อย่างเช่นคำว่าบะหมี่บออะบะหอมอ อี หมีไม่เอกหมี่นะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ การสะกดคำนะคะที่มีตัวสะกดนะคะ อย่างเช่น โคมไฟนะคะ โคมไฟสะกดว่าคอโอมอโคมนะคะฟอไอไฟนะคะ หอยทากนะคะ โขลงช้าง มะพร้าวนะคะ ต่อมานอกจากนี้นะคะ การสะกดคำที่มีตัวสะกดเนี่ยนะคะ จะมีสระบางตัวที่จะต้องลดรูปนะคะ เปลี่ยนรูปนะคะอ่ะหนึ่งเลยก็คือสระที่เปลี่ยนรูปนะคะ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสระอะนะคะอ่าสระอะนะคะ อย่างเช่น จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะคะ อย่างเช่นคำว่าผักนั่นเองนะคะ แล้วก็คำว่าทับนะคะ เปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะคะ ต่อมานะคะสระออกนะสระออกก็จะเปลี่ยนรูปนะคะ เป็นไม้เตฟูแล้วก็ออ่างนะคะ อย่างเช่นคำว่าล็อกนะคะคำว่าช็อกนะคะ เป็นต้น ต่อมาสระอือนะคะ สระอืออย่างเช่นคำว่ายืนนะคะ ยออือนอยืนนะคะ คำว่าจืดนั่นเองนะคะ เป็นต้น สระโอนะคะลดรูปทั้งหมดเลยนะคะ อย่างเช่นคำว่ากบนะคะ ก็จะไม่มีเขียนสระลงไปนะ น้ำตกคำว่าตกนะคะ อ่ะทีนี้เด็กๆมาดูคำว่ามวยบ้างนะคะ สระอัวนะคะ ลดรูปเป็นวอแหวน มออัวยอมวยนะคะ อ่ะคำว่าทวดนะคะคำว่าสวน คำว่าพวงนะคะ ต่อมาสระที่เปลี่ยนรูปนะคะ แล้วก็ลดรูปเนี่ยนะคะ เมื่อมีตัวสะกดไม่ว่าจะเป็นสระเออนะคะ ก็จะเปลี่ยนรูปนะคะ เปลี่ยนรูปเป็นสระอินะคะ อย่างเช่นคำว่าเดินนะคะ คำว่าเกิดนั่นเองนะ ต่อมานะคะสระเออลดรูปเป็นนะคะ อ่าสระเอเมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำว่าเนยนะคะคำว่าเตยนะคะ ต่อมาการอ่านเป็นคำนะเด็กๆ เมื่อกี้เป็นการอ่านสะกดคำต่อมาเป็นการอ่านเป็นคำนะคะ การอ่านเป็นคำคือการอ่านโดยไม่ต้องสะกดคำนะคะ แล้วก็จะอ่านเป็นคำหรือพยางค์นะคะ ไข่ไก่อ่านว่าไข่ไก่นะคะ มะม่วงนะคะ ถนนนะคะ ฟุตบอลนะคะ เป็นต้น ต่อมาคำว่าลำธารก้อนเมฆนะคะลออำลำทออานอทานนะคะ ก้อนเมฆกอไก่นะคะ ไม้โทออ่างนอหนูนะคะมอเอกอเมฆนะคะ กตัญญูนะคะนี่คือตัวอย่างการเขียนคำอ่านที่ถูกต้องนะคะ ห้องสมุดนะคะ ต่อมาให้เด็กๆนะคะ ดูข้อความต่อไปนี้แล้วดูซิว่าคำอ่านในคำไหนนะคะ ในข้อใดเขียนถูกต้อง อย่างเช่นข้อนี้นะคะถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปที่เขียนคำอ่านถูกต้องคือจะต้องเป็นรออูบอลูปบอใบไม้นะคะ ต่อมากล้วยหอมหวีใหญ่คำว่ากล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมนะก็จะเป็นคำนี้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะพริกมีรสเผ็ดนะคะ รสเผ็ดคำว่ารสเผ็ดเขียนอย่างไรนะคะอ่าเขียนแบบนี้นะคะเด็กๆหญิงดมดอกไม้ในสวนนะคะ อ่าเขียนอย่างไรเอ่ยคำว่าดอกไม้นะคะอ่าอันนี้เป็นตัวอย่าง อ่าทีนี้เรามาดูงานของพวกเรากันบ้างนะคะ แล้วก่อนอื่นนะคะ เด็กๆต้องเปิดแบบฝึกหัดนะคะ นี่แบบฝึกหัดชั้นป .สาม ของพวกเรา เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะขอหน้าก็ได้นะคะ โอเคนะคะ หน้าที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะคะสามหน้าเลยนะคะ เขียนคำนะคะ เขียนคำอ่านนะคะของคำหน้าที่ ยี่สิบแปด นะเด็กๆ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ เขียนคำอ่านนะคะ แล้วก็ สามสิบ นะคะ คำสั่งก็คือเลือกตัวสะกดในกรอบนะคะ ให้เป็นคำที่ถูกต้องและเขียนเป็นคำอ่านนะคะ อย่างเช่นคำว่าโชคดี สุนัขตำรวจนะคะอวยพรแข็งแรงนั่นเองเนาะอ่ะดูคำต่อไปคำข้อที่หกนะคะธูปเทียนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขียนเป็นคำอ่านให้ถูกต้องนะคะอ่าเขียนเป็นคำอ่านให้ถูกต้องนะไม่ยากนะคะเด็กๆหน้าที่สิบเก้า สามสิบนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะคะ สามารถสอบถามมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ